สวัสดีครับ พบกับเกษตรกินได้ by นพดลครับ คลิปนี้จะพามาอัปเดตกิ่งตอนมะนาวสักหน่อยนะครับ ผ่านไปแล้วประมาณ 1 เดือน อัปเดตให้ดูให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกันบ้างนะครับ ขออนุญาตกลับหน้ากล้องแป๊บหนึ่ง ครับผ่านไปแล้ว 1 เดือนโดยประมาณกิ่งตอนเราเป็นยังไงกันบ้าง ก็ เริ่มออกรากแล้วนะครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับเริ่มมองเห็นแล้ว โอ้ย รอบตุ้มเลย นะครับเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วรอบตุ้มเริ่มออกแล้วครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ประมาณ ดูกิ่งนี้สิกิ่งนี้สวยสวยกิ่งนี้ ทรงพุ่มสวยมาก กิ่งเขียวอ่อนสวย นี่ก็เริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มจะออกรากเหมือนกัน เริ่มเห็นแล้วนะครับ อันนี้เป็นกิ่งตุ้มใหญ่นะครับกิ่งใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกนะครับประมาณ สีปากกาเคมีนะครับอันนี้ก็ ผมจะมาทำเป็นมะนาวกระถางนะครับนี่เริ่มออกแล้วนะครับ นี่ก็ อีกหน่อยหนึ่งอีกสัก20 วันก็น่าจะเก็บตัดไปลงกระถางชำได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตุ้มนึง ตุ้มในนู่นก็โอเค รากกำลังออก อันนี้ให้ดูลูก กำลังติด ลูกเล็กๆอันนี้ประมาณเหรียญ10นะครับ ติด ตกใช้ได้ ตุ้มนี้สิโอ้ตุ้มนี้ก็โอเค นะครับกำลังออก กิ่งที่ตัดใหม่ก็กำลังแตกยอด ใหม่เหมือนกัน แตกยอดใหม่กำลังงามนะครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ กำลังเห็นนิดๆนะครับโผล่มาแล้ว ปกติก็จะใช้เวลาประมาณ โดยประมาณนะครับประมาณสัก2 เดือน ผมถึงจะเริ่มไล่ตัดนะครับ คนที่สั่งจองไว้ก็ใจเย็นๆนะครับรออีกหน่อยนึงนะครับ ได้ปลูกแน่นอน นี่นะครับ มันจะกิ่งสวยๆกิ่งกระโดงสวยๆนะครับนี่ กำลังออกกำลังรากกำลังเดินรากกำลังเดินสวยๆนะครับ ใจเย็นๆครับ ครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะครับ เผื่อใครกำลังรอกิ่งมะนาวอยู่ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดด้วย ตอนกิ่งด้วยอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องหญ้านะครับ หญ้าเป็นอุปสรรคใหญ่ กำลังตัดหญ้ากำลังทำความสะอาดแปลงอยู่นะครับตอนนี้ ทำความสะอาดแปลงไปด้วยแล้วก็ตอนกิ่งไปด้วยนะครับยังไม่เสร็จเลยนะครับทำคนเดียว แปลงนี้ก็ประมาณพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ2 ไร่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ กดไลค์ให้แน่ นี่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ กดโหลด มันมามีหนามคือมะนาวดอกกดให้แน่นะครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า